สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ เราจะกินเม็ดบัวนะคะ ในวันที่เรา มียูทูบเบอร์เหลือเหลือน้อยมากนะคะ ที่กกอกนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะ ในวันที่ไม่มีใครเราก็มานั่งกินเม็ดบัวกันดีกว่านะคะ ก็
เอามัดเก็บสวยละ
ฝักบัวนี้นะคะ เราก็ซื้อมาจากรถขายอาหารในยามในยามเย็นนะคะ ที่เป็นรถเร่ขายนะคะเนาะ
เราซื้อมาเมื่อคืนนี่บอก
อันนี้นะคะสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เยอะไหมคะ เฟื่องเลยซื้อมาหนึ่งมัดนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทานกับปลาซอนะคะ นี่นะคะ เม็ดบัวมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ก็ บำรุงหัวใจนะคะเนาะ แล้วก็ มันจะเก็บยากมากนะ ถ้าเกิดว่าอยู่น้ำลึกนะคะ แต่อันนี้ก็เขาคงจะเก็บขายเป็นอาชีพของเขานะคะ แล้วเราก็ซื้อมาทานนะคะ นี่ในวันที่เราไม่มีใครนะคะเนาะ อยู่กันแค่ไม่กี่ช่อง มาปะซอ กินเม็ดบัว เอายังไม่อาบน้ำเหรอ นี่เราก็จะเลือกดูแบบ ฝักบัวที่ อันนี้ฝักเล็กนะคะ ฝักเล็ก แต่ว่ามันแก่ทุกทุกเม็ดเลยนะคะ ถ้าถ้าแก่มากนะคะ มันก็ จะอะไรนะคะ เขาเรียกจะอะไร มันจะขม นะคะ อันนี้ไม่ขม เปรี้ยว อืม เราไม่ได้เอามีดแกะนะคะ เราใช้ ปากกัดเลยนะคะ ของแซ่บ เฟื่องก็นั่งโหลดคลิปไปด้วยนะคะ ดูคลิปไปด้วย
ว่ามันโอเคแล้วตอนเนี้ยมันหามันครบ
เนี่ยนะคะเราก็นั่งโหลดคลิปไปด้วยนะคะเนาะ ก็วันนี้พี่น้องยูทูบเบอร์นะคะก็บางช่องนะคะก็จะไปที่ วังเยี่ยมนะคะก็จะไปที่ชุมชนยูทูบเบอร์กันหลายช่อง ตอนนี้ที่นี่ก็เหลือไม่กี่ช่องนะคะ ก็เราก็อยู่แบบเมาะๆแม่ๆกันเมื่อเช้าก็ เห็นเยอะอยู่นะคะก็จะมี ช่องพี่อนุวัฒน์มานาแมงทับภูพี่แดงชาแนลปะสอกกกอกเสือพาไปนะคะ บ่าวนกนะคะก็ยังอยู่ที่นี่นะคะก็ยังมาเล่นมาสวนเสเฮฮากันที่ร้านป้าซอนะคะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้เรายังอยู่กันที่นี่นะคะสำหรับเฟื่องเองก็คงจะไป ไม่วันพฤหัสก็วันศุกร์นะคะจะเอามอไซค์ไปไว้นะคะไปไว้ที่ บ้านจำปาดงนะคะ เอาไว้ใช้เวลาเราขับรถไปทำงานไปถ่ายคลิปในที่ดินของลุงป้านะคะ
โอ้จะล้างพัดลมไม่จะล้างสักที
เพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้เราก็
ร้อนค่ะ
ยัง
ร้อน
ไม่ไปนะคะ เสือมากินนี่
ฝนมาแล้ว
เสือมากินนี่เสือ
อย่าลืมปิดน้ำเด้อ
มากินฝักบัว
อย่าลืมปิดน้ำนะ ตอนนั้นเปิดน้ำไว้สายยางอ่ะเปิดไว้ทั้งวัน ไม่รู้ใครมาเปิด
ฝนมาแล้วฝนจะตกนะคะ
ร้อนมากมายเลยใส่แบบนี้ดีกว่า
เพราะ เพราะฉะนั้นเอาดูปลาโซก็แต่งตัวนะคะเอฟ
มันร้อน
ซี นี่
มันร้อน มันฝนไม่มันฝนจะตกหรือยังไงไม่รู้มันเผื่อ
<laughs> นี่นะคะในวันที่เราแบบมีพี่น้องแบบ
ร้อนมากเลย
ไปกันเกือบจะหมดแล้วนะคะเนาะเราก็มาอยู่คุยกันเล่นกันอยู่นี่แหละ วันนี้ก็เดินไปที่หน้าองค์ปู่แต่ไม่ได้ถ่ายนะคะเดินไปแล้วก็เดินกลับมาแล้วนะคะ อยู่ตรงนั้นมันจะร้อนมากถ้าถ้าฝนไม่ตกมันจะอ้าวนะคะ
ตรงนี้ก็ยังร้อนเลย
ตรงนี้ต้องเปิดพัดลมตลอด อ่ะป้าซอไม่กินเหรอ
ต้องจะแปรงฟัน
อืมเกี่ยวอะไรกับแปรงฟันเล่า แมงทับพลูไลฟ์สด นี่นะคะ ช่วงนี้ฝนก็จะตกนะคะ เอฟ ซี เราก็มานั่งทานเด้อ เราไม่รู้ว่า
ใครใครลงให้ให้ซอว่าวันนี้ลูกค้าไม่ขาดสาย <laughs> อะไร
หนูหรือเปล่า
เจ้านั่นละบ้าง
อืมหนูแหละ
ที่มาให้ไลฟ์สดให้ตะกี้นี่ใช่ไหม
ใช่ ลูกค้ามาไม่ขาดสายก็ป้าโซขายของเดี๋ยวคนนั้นมาคนนี้มาไง
ยูทูบเบอร์มาเยี่ยมยายซอไม่ขาดสายต้องพูดแบบนี้สิ
พอดีลงคลิปให้ป้าซอนะคะ ลูกค้า เอาลูกค้านี่แหละ เอาแล้วแต่ป้าซอไป
สองร้อยยี่สิบเอ้ยพันยี่แหละ
ฮะ
พันยี่
อ๋อ คิดว่าคุยยอดคนดู
ไม่มีคนดูจะโดนแน่
ไหนเมื่อกี้ปล่อยไปยัง
ปล่อยยัง
เอา สดเช้านี้รำแล้วทำไมป้าซอยังซ่อนเป็นส่วนตัวทำไมไม่เปิดสาธารณะ
อ้าวไม่ได้นั่นเหรอ
โอ
ไม่ได้เปิดเหร้อ
ย ดูต้องหกสิบ
เหรอ อ้าว ก็ไลฟ์สดนะไลฟ์สดแล้วแล้วคลิป
ป้าซอนี่ส่วนตัวทางนั้นเลย
เอาเหรอดูให้หน่อยดิดูไม่เป็นหรอก ทำส่วนตัวนี่คือไม่ต้องได้ออกให้ใครดูเหรอ
ใช่ ใครจะมาดู
อ้าวไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวดูคลิปให้ป้าซอก่อนนะคะเนาะ
เอาทำให้หน่อยทำให้หน่อยยายซอ
เราก็ช่วงนี้เราก็คุยกันไปก่อนแบบนี้แหละนะคะ
เสียงฟ้าหรือเสียงเครื่องบิน
เครื่องบิน
แปรงฟันกินอะไรไม่อร่อยมันจะจืดๆตอนนี้อยากกินกาแฟ ไม่มีนมสดกินกาแฟไม่มีนมกินกาแฟ มีแต่กาแฟ ร้านมาต่อยปิดใช่ไหม ร้านมาต่อยปิดใช่ไหม ทำให้หมดแล้วใช่ไหม
นี่นะทำแล้ว นี่นะคะ ฝักบัวนะคะ
Thank you
ก็ชวนป้าซอกินแล้วก็ชวนแอดเสือกินด้วยนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นก็มานะคะ ในยามที่เราไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ เราก็จะกินฝักบัวกันนะคะ
อยู่มันหมาหน่อย
อยู่เหมือนหมาหงอย
อยู่มันหมาหน่อย
หนูจะตั้งชื่อคลิปนี้แหละ อยู่เหมือนหมาหงอยนี่แหละ เอฟ ซี ป้าซอพูดว่าอยู่เหมือนหมาหงอย
เพื่อนส่งอะไรมาให้อีกแล้วเพื่อนส่งดอกไม้มาให้ทุกวันเลย ขอให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงสมความปรารถนานะคะ มีเต่าด้วยร่างกายแข็งแรง
นี่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์
มีโชคมีลาภเหมือนเต่า
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ที พี Skin นะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีนะคะ
ขอให้ถูกหวยนะจ๊ะ